ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับคุณ
บราวน์ค่ะ ทำไมเสียงกูหวานวะ
นี่ นี่ก็เป็นแบบออมเน็ตไอดอลท่านหนึ่งใช่ไหมคะ
ทำไม
คือตอนแรกที่กูเจอมึงอะมึง มึงดูแบบก็แบบ
น่ารัก
ก็คือไม่น่ารู้จักมันเลย
ทำไมอ่ะ
แต่ว่ากูเออ กูรู้จักมึงได้ไงวะ มึงลิฟต์ลิฟ
ยังติดอยู่เหรอ
ติดอะติดเป็นข้าแบบมึงเข้าใจปะ
เออว่ะขออนุญาตมึงทำไมมันติดอ่ะ
เนี่ยนะคะ ก็คือเน็ตไอดอลคนตามเป็นแสนใน
ก็เรียกมัน
นี่คือความเป็นจริงนะทุกคน กูงงมาก คือตอนแรกก็มองว่ามันแบบ ก็ไม่รู้ไงว่ามันเป็นเน็ตไอดอลท่านหนึ่งอะไรเนี่ย
แล้วไงต่อ
แล้วก็แบบเพราะว่าเรียนที่เดียวกันใช่ปะแล้วมันต้องแบบคุยงานกันว่าแบบเออจะทำอะไรนู่นนี่นั่นยังไง ก็คุยไม่รู้เรื่องอะ <laughs> คือภายนอกอะมันดูเป็นคนไม่รู้เรื่องนะเว้ย แต่พอแบบว่าช่วงฝึกงานใช่ปะอีนี่ก็ยิ่งไม่รู้เรื่องเข้าไปใหญ่ อ้าวช่วงสมัครงานเหรอ
เออ
แบบเอออีบามันก็แบบเออมีที่พอดีก็เลยแบบ เออ
ไปด้วยกันไหมฝึกงานยังไม่รู้ว่าต้องฝึกช่วงนี้อ่ะก็เลยด้วยเออลากลากมาให้หมดเลย
กูไปด้วย แต่ไอ้บาวก็คือแบบจัดเอกสารนู่นนี่นั่นให้หมดเลยอ่ะ แบบเออ เอาก็ดูเป็นงานกว่ากูอีก
แน่นอนแน่นอน
เออ มันดูเป็นคนที่แบบเหมือนจะไม่รู้เรื่องแต่ก็รู้เรื่องอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแค่พูดไม่รู้เรื่องแค่นั้นเอง
เพื่อเพื่อนเรียนจบไงทำได้ทำได้
นี่ แต่คนภายนอกอ่ะ เขาจะมองมึงว่าแบบเป็นแบบ character แบบไหนส่วนมากเคยถามเพื่อนปะ
ถ้าไม่ใช่เพื่อนใช่ปะ
เออเออเออ
เขาบอกว่ากูแรง
เออ เนี่ยมันมีเพื่อนกูคนนึงอ่ะ
ใช่ไหม
ก็แบบเห็นกูรู้จักมึงอะไรนี้ใช่ปะแล้วก็แบบบอกว่ามึงอ่ะ แบบนิสัยแบบแรงแล้วก็แบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ กูก็ โอ้
แต่เขารู้จัก
แรงยังไงวะ
จริงเหรอกูแรงเหรอภายนอกไม่แต่คนบอกโรงเรียนเก่ากูคบเพื่อนอยู่สี่คนทั้งโรงเรียน
แต่ว่ามึงบอกอะไรที่แบบอะไรโรงเรียนเก่ามึงก็แบบโดนมองว่ามองแรงใช่ปะ
เออใช่เพราะว่าตอนนั้นเล่นซีรีส์ไง
ใช่ไหมวะ นี่ ดาราท่านหนึ่ง
แล้ว <laughs> ไม่ใช่คือพอเล่นซีรีส์แล้วแบบพอคนรู้จักภายนอกมันเยอะแล้วคนข้างในมันก็แบบมองเก็ตว่ามันเป็นโรงเรียนหญิงล้วนอะ
อ๋อ
เออมันก็จะมองจิกกันเองอะแล้วกูก็จะโดน
อ๋อ
กูโดนแบบปารองเท้าอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
เออเพื่อนกูมาช่วยแล้วกูก็แบบ
ไอ้เหี้ยปารองเท้ากันเลยเหรอ
เข้าห้อง เออแล้วกูก็เข้าห้องน้ำไปแล้วก็แบบว่า
เออ
มีแบบโดนมองแรงสักพักแม่งพวกแม่งสิบคนกูคนเดียว
เชี่ย
เออแต่ว่าครูมาไล่พอดี
อ๋อ
มันแค่มายืนรอเฉยๆก็ไม่มีอะไร สู้คนมั้งไม่รู้ว่ะ
ปะ เออ คือมึงเป็นคนอ่อนแรงที่สุดในกลุ่มเหรอหรืออะไร
เออใช่คือแต่ว่าจะโดนแกล้งตลอดแต่เพื่อนกูก็จะมาโปรเทคกูตลอด
ใช่ไหมอ่อนแรงอ่ะ อ่า
เออ แต่เพื่อนกูก็แรงไง คือน่าจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่แรงก็เลยโดนแบบมองรวมไปว่าแรง
อ๋อ อ่า
ว่านะคิดว่า จริงๆเป็นคนน่ารักนะ
เนี่ยมันเป็นคนที่แบบน่าโดนด่าเอาจริง น่าโดนด่าเป็นไร <laughs> เธอเป็นอะไร
เออเพื่อนกูด่าเยอะละ
<laughs> มันก็เป็นอย่างนี้ไงคือมันมีคือคาคิดว่าการที่แบบ เออเขาเรียกไงอันคาก็จะมีแต่เพื่อนแรงๆเว้ยพอคิดว่าการที่แบบคนเราแม่งแบบพูดตรงๆแล้วแม่งแบบด้านเดียวเออเขาก็มีแค่นั้นไงมันไม่ได้มีแบบ ร้ายลึกแบบ เอ้าอีดอกมีซ่อนในอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนแบบดูเป็นน้ำเปล่าเอ้าพอกินเข้าไปเอ้าเหล้าขาวอะไรอย่างเงี้ย
แบบมีข้างในใช่ไหม
ไม่ชอบเพราะว่าแบบเป็นคนโง่ที่ดูคนไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยจริง
เออจริงไอ้คาดูใครไม่เป็นเลย
นั่นแหละ ก็เดี๋ยวนี้ เราจะมา แปลงโฉมคุณบราวน์กัน
ทำไม
ไม่ก็กูเห็น มึงถ่ายแต่รูปแบบ sexy girl
ว่าวิวเหรอว่าวิว
เออแบบว่าเป็นชุดว่ายน้ำอยู่กลางทะเล อะไรอย่างเงี้ยกูก็เลยแบบอยากจับมึงมาแบบ เป็นสายแฟชั่นอะไรอย่างนี้ลองดู
ด่า
โอ้โห
ใส่หัวทำไมอ่ะ ทำไม
ไม่พอรู้จักมันแล้วมันจะแบบ ทุกคนจะเข้าใจอ่ะ
ทำไมถ่ายรูปไปต้องใส่หัวไป
ถ้าใครเป็นเพื่อนเบาดูอยู่ก็
ก็อื้อเหมือนมึงอะ
อืม อืม ให้ วะ มีไฟมา เออเออเออแค่นั้นพอ ก็ไม่มี
อุ้ย
เนี่ย อันนี้แบบใกล้ๆ ก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายเขาเรียกอะไรด่าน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 ฟ้าเออ
สันฟ้า ฟ้า
ไปกัน
ก็มันแทง
ก็วันนี้ก็
ทั้งวัน
ถ่าย <laughs>
ก็ว่าไม่นิดเดียวเอง
ก็ไม่
นิดเดียวนิดเดียว
เออวันนี้เราก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้ว ก็ได้รู้จักน้องบราวน์เพิ่มขึ้นเนาะ หรือเปล่านั่นแหละเอออะฝากผลงานซิว่ามีอะไร
หรือเปล่า ฮะ ขอบคุณ มา <laughs> มี YouTube ช่อง b b a o P N D แล้วก็ ig b b a o P N D เหมือนกัน แล้วก็มีเพจ Facebook เด็กหลงทางนะ
นี่หลงบ่อยหลงบ่อย
หลงทางหลงทางไปเที่ยวทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวไงไปดำน้ำ
อื ม ก็นั่นแหละ ก็ยังไงก็ฝากติดตามน้องบราวน์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
<laughs> อะไรงงอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ได้อีก ร้องด้วย